มนุษย์พามาเดินตลาดช่องเม็กนะคะ เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งลาวนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามไปก็ต้องยุ่งยากเรื่องวีซ่านู่นนี่นั่นนะคะ ผลไม้สดของส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่ลาวบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่โอ้ยมีกระติบข้าวเหนียวน้ำคุณ กระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลมนุษย์พามาเดินตลาดช่องเม็กนะคะ แต่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ตลาดช่องเม็กนะคะ เดินดูของกันค่ะ ของขายก็จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งลาวนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามไปก็ต้องยุ่งยากเรื่องวีซ่านู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยเดินตลาดฝั่งนี้กัน นี่ผลมงผลไม้นะคะ ผลไม้สดของส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่ลาวบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่โอ้ยมีกระติบข้าวเหนียวน้ำคุณ สวยๆเลยนะคะ จ้าพาเบิงร้านขอถ่ายวิดีโอนิดนึงเด้อจ้า ที่สุดแล้วมนุษย์ก็ได้นี่ แวะร้านนี้ได้นี่เลยจ้ากระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะนี่ร้านนี้เพิ่นขายมีแต่แนวงามๆจ้ะแต่ว่าคือสิขนไปบ่ได้ นี่เลย ไปกันต่อจ้าบัดนี้ฮ้อนขนาดย่างตลาดช่องเม็กนะคะ ของขายก็ประมาณนี้ล่ะ เป็นพวกเสื้อผ้าแม่นุชได้ นี่กระติบข้าวเหนียว มาอันหนึ่งจ้ะ ของสดของแห้งเสื้อผ้า บรรยากาศตลาดสดปลา ย่างไปเรื่อยๆจักสิพากันไปไสดอกบ่ได้มาดนฮ้อนฮ้อนจ้ะ แมวขายของพุ่นฮะ คาตันฮะพาสปอร์บูติก แมวขายของว่าซั่นจ้ะพาย่างชมตลาดช่องเม็กนะคะสวัสดีค่ะไว้ทั่วเวิร์ดลูกก็ได้ เสื้อผ้าจ้ะ เสื้อผ้าพวกเฮาก็มีแล้วบ่ฮู้สิซื้ออิหยังแต่ก็นี่ย่างเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ คือสิได้กระติบข้าวเหนียวอันเดียวนี่ล่ะแม่นุชเงียบขนาดจ้ะ ตลาดช่องเม็กนะคะ อยู่บ่ไกลจากอำเภอโขงเจียมข้ามมา มาอีกขับรถบ่ถึงชั่วโมงดอกจ้ะ บ่ไกล ค่อนข้างจะเงียบจ้ะ ร้านรวงขายของบ่หลายคือแต่กี้ หลายๆเห็นบ่ข้างๆจั่งซี้ก็ปิดไป แต่ก่อนของขายเต็มไปเบิดจ้ะ ร้าน ร้านเริ่มปิดน่าสิเป็นช่วงโควิดเนาะ เงียบเงียบจ้ะ หมู่สิไปไสกันต่อ มาย่างส่ำนี้ก็ว่าสิพากันเมือแล้วล่ะ บ่อิหยังคือแต่ก่อน ย่างต่อจ้ะ จะพากันกลับไปรถแล้วล่ะ แต่ก็เบิ่งของต่อไป บรรยากาศตลาดช่องเม็กนะคะ นี่เลยก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ ตลาดพรมแดนไทยลาว แต่ว่าแม่นุชบ่ได้ข้ามไปฝั่งลาว เพราะว่าจะยากเรื่องของวีซงวีซาค่ะ นู่นจ้ะ ตรงนู้นก็จะเป็นอันที่จะข้ามไปลาวเนาะ ก็ต้องผ่านด่านช่องตรงนี้จ้ะ ที่อยู่ข้างหน้าพวกเรานี่ ที่จะต้องเฮ็ดเรื่องข้ามไปฝั่งลาวนะคะ เป็นเอ่อ border control นะคะ ที่จะข้ามไปฝั่งลาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกจ้ะ รถบรรทุกที่จะข้ามไปฝั่งลาว มนุษย์เห็นเขาคิวกันอยู่เต็มไปทางทางพุ่นจ้ะ นี่แหละจ้ะ ที่นี่ก็จะไปตรงนั้น ไปตรงด่าน เงียบเงียบจ้ะ สงสารพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเนาะ แม่นุชมาสี่ปีที่แล้วคึกคื้นขนาดจ้ะ บ่ได้เป็นแบบนี้เดะ มารอบนี้คือ โอ้ย ร้าน ร้านสะดวกส่งสะดวกซื้อก็ยังปิดโต มิดซีรีเลยจ้ะ หรือว่าเป็นเพราะเรามาวันธรรมดาบ่แน่ใจคือกัน มื้อนี้วันพุธเนาะ แต่ก็เงียบผิดปกติจ้ะ ร้านค้าร้อนขนาด ย่าง พาย่างเบิ่ง ร้อนหลาย ร้อนเกิน ร้อนขนาด ย่างนิดเดียวจ้ะ จะพากันกลับบ้านแล้ว เงียบเงียบตลาดช่องเม็กแหมจ้ะ จะพากันกลับแล้ว ตลาดช่องเม็กเงียบขนาด ร้อนก็ร้อน บ่คึกคื้นคึกคักคือแต่ก่อนจ้ะ กะประมาณนี้ละจ้า มื้อนี้พามาย่างช่องเม็กนะคะ ด่านที่จะข้ามไปลาวเนาะจ้ะ เงียบ เงียบสงัด เงียบงัน มนุษย์ได้กล่องข้าวน้อยมากระติบข้าวเหนียวมาอันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกะประมาณนี้ค่ะ <laughs> วินมอเตอร์ไซค์โบกมือทักทาย ประมาณนี้ล่ะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้สำหรับเพจคุณแม่ขาแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลจ้า ไปแล้วค่ะ ลำลาไปกับบรรยากาศร้อนๆ บายค่ะ